ครับก็มีคำถามนะครับมีคนถามเข้ามาว่าเราใช้อิฐมวลเบาแล้วเนี่ย จำเป็นจะต้องมีเสาเอ็นตรงบริเวณประตูหน้าต่างอีกหรือเปล่า ช่างหลายๆคนเนี่ยเมื่อใช้อิฐมวลเบาแล้วเขาจะมีแค่ทับหลังตัวเดียวทับหลังล่างอาจจะมีทับหลังบนแต่ตรงเนี้ย ไม่ได้มีเสาเอ็นนะครับ ความจริงแล้วคือไม่ได้นะครับยังไงก็แล้วแต่เนี่ยอิฐทุกประเภททุกชนิดนะครับต้องอยู่ได้ด้วยเสาเอ็น แล้วก็ทับหลังนะครับการที่ไม่มีเสาเอ็นนั้นโอกาสที่เมื่อเราใช้งานไปนะครับเมื่อมีประตูหรือมีหน้าต่างเนี่ยมันจะทำให้บริเวณขอบ หน้าต่างนะครับจะเกิดรอยร้าวได้เพราะว่าไม่ได้มีตัวเสาเอ็นมายึดเหนี่ยวนะครับ ดังนั้นเนี่ยสำหรับคำถามนี้นะครับก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นอิฐประเภทไหนเสาเอ็นและทับหลังนั้นก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นเสมอนะครับ